คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าล่าสุดค่ะนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำนะคะมีการออกมาประกาศข่าวดีค่ะว่าจะเข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นครั้งที่2แล้วนะคะหลังจากที่ตัวเขาเองเนี่ยเป็นโสดมานานถึง1ปีเต็มค่ะสำหรับคนคนนี้แน่นอนค่ะว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะคะก็คือประจักษ์ชัยไหทองคำค่ะหรือว่าประจักษ์ชัยนวรัตน์นะคะนายห้างแห่งค่ายไหทองคำที่ต้องบอกว่าเดิมทีเนี่ยเขาเป็นคนอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรค่ะเรียนจบปริญญาตรีนะคะจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะคณะนิติศาสตร์แล้วก็เริ่มต้นด้วยการเป็นก๊อปปี้โชว์ค่ะเคยเป็นนักการเมืองท้องถิ่นมาแล้วด้วยนะคะก่อนที่จะมีการเดินสายค่ะโอ้โหเดินมาทางสายเพลงลูกทุ่งเลยแล้วก็ได้เป็นเหมือนว่าเป็นนายห้างชื่อดังเลยแห่งค่ายไหทองคำนะคะเป็นผู้ปลุกปั้นลำไยไหทองคำนั่นเลยค่ะและเป็นที่ทราบกันดีว่าชื่อเสียงของประจักษ์ชัยเนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นเมื่อได้มีการปล่อยเพลงผู้สาวขาเลาะโดยอาร์มชุติมาเนี่ยเป็นคนแต่งให้ส่วนลำไยเป็นผู้ถ่ายทอดเป็นคนร้องเพลงค่ะจนโด่งดังเป็นพลุแตกเลยก็ว่าได้นะคะซึ่งภายหลังจากเพลงดังกล่าวค่ะดังเปรี้ยงขึ้นมาเนี่ยทำให้เกิดมีดราม่าว่าเอ๊ะไหแตกหรือเปล่าไหแตกอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่าก็คือมีดราม่าเกิดขึ้นอยู่พักหนึ่งค่ะแล้วก็เป็นข่าวใหญ่คลึกโครมณขณะนั้นนะคะแต่ก่อนอื่นค่ะอย่างไรก็ตามต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเพราะว่าล่าสุดนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ยออกมาประกาศข่าวดีว่าจะมีการแต่งงานฟ้าผ่าเป็นครั้งที่2ค่ะโดยมีการโพสต์ข้อความบอกว่าแถลงข่าวแต่งงานนายห้างไหครั้งที่2พร้อมกับมีการออกมาไลฟ์สดนะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นโสดมาปีเต็มๆนึงแล้วเป็นโสดมานานอยู่พักใหญ่แล้วได้มีการคุยกับภรรยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าตัวเองจะแต่งงานใหม่นะแล้วก็จะช่วยเลี้ยงลูกเท่านั้นในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยคนสองคนคือแยกกันไปแต่ว่าจะช่วยเลี้ยงลูกท่ามกลางชาวเน็ตที่ทราบข่าวค่ะแน่นอนก็เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมายทีเดียวค่ะทางทีมข่าวไทยนิวเองเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนายห้างประจักษ์ชัยด้วยนะคะ